สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องตาลนะคะ ช่องฟอร์ดลูกตาล Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้น้องตาลด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันเจ้าตัว ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล ที นะคะ หก เอ็ม ที ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ลูกค้าอยากได้ชุดแต่งนะคะ จะเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ จะเป็นคำว่า Ford F O R D จะตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถก็คือสีน้ำเงินค่ะ นะคะ จะมีไฟไฟหน้าตัว C ค่ะ ที่เพิ่มเข้ามาของตัวชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ แล้วก็สกู๊ปนะคะ ทรงฟิตเต็มฝากระโปรงด้านหน้านะคะ มีรูปแรดด้วยนะคะ ค่ะ ประมาณ ค่ะ จะถัดถัดมาจะเป็นตัวยางนะคะ ยางเนี่ยเป็นยางขอบ สิบแปด นะคะ ยางแม็กซีดค่ะ ยางออฟโรดนะคะ ที่ลูกค้าต้องการค่ะ ก็จะมีที่เบ้ารองมือจับนะคะ เพื่อกันรอยค่ะ จะเป็นคิ้ว คิ้วกันสาดราวหลังคา ข้อฝาถังน้ำมันค่ะ แล้วก็จะมาที่ข้อไฟท้ายนะคะ ค่ะ คันนี้ จะเป็นมีดาบท้ายค่ะ แล้วก็จะเป็นกันชนเหล็กนะคะ เพื่อเพื่อเพิ่มความออฟโรดนั่นเองค่ะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจแต่งแบบนี้ทักหาน้องตาลได้ที่ ไลน์ลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่เก้า หนึ่งหกเก้าแปด นะคะ น้องตาลอยู่ที่ ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่พระประแดง ลูกค้าท่านใดอยู่ในละแวกแถวนี้นะคะ ทักหาน้องตาลหรือโทรหาน้องตาลได้เลยนะคะ พร้อม standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. Every time we say goodbye, we all know that it's a lie.